สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DTVD นะคะ ที่ห่างหายไปนาน ก็เพราะว่าไม่มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ เพราะว่า ซับน้อยลงเนาะ ตอนแรกกะจะเลิกทำคลิปแล้วแหละ บอกเพื่อนๆไปทุกคนแล้ว แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเลยอาจจะเป็น คลิปที่ให้กำลังใจก็ได้ คือจะมารับตอบคำถาม Q&A นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีวิธีถามอยู่ เราจะบอกไว้ ใต้คอมเมนต์นะ ใต้คอมเมนต์ ในคอมเมนต์นั่นแหละ ลงไปอ่านกันแล้วถามมากันนะเยอะๆนะ แล้วจะตอบภายในวัน อังคารหน้านะคะ จะรวบรวมคำตอบที่ดีที่สุด แต่ถ้ามีคนตอบน้อยก็จะเอา ทั้งหมดมาตอบนะคะ คือจะมาบอกด้วยว่า ที่มีคนอัพซับเราลงอ่ะ เราไม่ได้เสียใจมาก คือดีไม่ได้เสียใจมากเลย แต่ว่าแค่ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเฉยๆ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิป โอเค ทำคลิปนี้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีนะเสียงดังนิดนึง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย